พี่น้องเอ๋ย ตกมา2005พินแคนลำบ่เคยลา สรพันกะบ่ลายังดังก้องทั่วอีสาน พวกลูกหลานสรภัญญะ คณะสาวน้อยเพชรเมืองพรหม สิขอสืบต่อไว้มูลมังพ่อและแม่ บ่ได้ไล่ละทิมของดีแต่เก่าก่อน เฮามาสืบต่อไว้ ให้อยู่ยังฮอดลูกหลานพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย กราบนมัสการพระคุณเจ้าผู้เจริญ กราบเรียนท่านคณะกรรมการและขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่าน พวกหนูสรภัญญะคณะสาวน้อยเพชรเมืองพรหม เดินทางมาจากบ้านป่าสัง ตำบลป่าสัง อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด สิมาขับร้องสรภัญญะ กลอนที่สองกลอนนิทานธรรม ในเรื่องพระเวสสันดร ตอนมัทรีตามหาลูก ขอเชิญรับชม และรับฟังได้แล้วค่ะ บัด นี้ จะ ได้กล่าว พวกดิฉันขอเล่า ประวัติเก่า ที่มี ท่านทั้งหลายโปรดจงฟังให้ดี จะกล่าวตอนนางมัทรีเข้าป่าหาเผือกมัน ในวันนั้นมัทรี เศร้าใจ นางหาผลไม้มันหายากเต็มที่ ไปที่ใดมันก็ไม่ ค่อยมี นกหนูกินแล้วนี่ไม่มีมากเหมือนทุกวัน สุริยันก็ ลับเลือน นางมัทรีก็เตรียมกลับอาสมไม่รอ รี ตกกระจายจนแทบสิ้นชีวี ไม่รู้จะทำอย่างไรดีเพราะมีเสือใหญ่มาขวางทาง นางเลยวางหาบลงจากบ่า วอนถึงเทพเทวาถึงเจ้าป่าเจ้าไพร จนคำแลงเสือจึงหนีไป นางรีบกลับเร็วไวป่านนี้ลูกจึงจะคอย พอมาถึงไม่เห็นลูกเหมือนเคย ก็ ร้องเรียกลูกรักเอ๋ยมารับแม่เธอคนดี โอกันหาพร้อมทั้งชาลี เรียกเท่าไรก็ไม่มีจากไปลีอยู่สาย องค์พระเวทเลยหา ความสาย เจ้าไปหลงชมชายพญาธรอยู่ในป่า พอได้ฟังเจ็บปวดในอุรา นั่งน้ำตานองหน้าไม่เคยคิดว่าจะตามซ้ำ ออกติดตามหาลูกน้อยตน จากไปใส่เดนอ แม่เอิ้นหาก็มีดมี กลับมาถามองค์พระเวทอีกที โปรดจงได้ปราณีสงสารมาสีเถิดเอ่ย ลูกอยู่ไหน ท่านไม่ตอบเลย เอาแต่นั่งเฉยเฉยไม่ยอมพูดยอมจา นางมาสีน้ำตานองหน้า โอ้หนออนิจจาลูกยามาจากไป นางมาสีได้เกิดเศร้าใจ สลบลงไปต่อหน้าพระองค์ องค์พระเวทมองเห็นนางมาสี โอ้หนอเจ้าคนดีเจ้ามาจากพี่ไป อยู่ในดงแล้วก็พงไพร พี่จะอยู่ได้อย่างไรคืนมาก่อนแม่มาสี ลูกกันหาเปรียบดวงใจพี่ ส่วนว่าลูกชาลีพี่รักดังดวงตา ให้ท่านไปเพื่อโพธิญาณภายหน้า ขอให้เจ้าคืนมา บำเพ็ญทานเถิดเอ่ย
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมสาวน้อยเพชรเมืองพรหมค่ะเสร็จสิ้นลงไปแล้วสำหรับการขับร้องสรภัญญะทำนองอีสานค่ะ โดยทีมนี้นะคะทีมสาวน้อยเพชรเมืองพรหมใช้เวลาในการขับร้องสรภัญญะเป็นเวลา 15.27 นาทีด้วยกันค่ะและในโอกาสนี้นะคะท่านจะได้พบกับทีมที่2ที่เข้าร่วมการแข่งขันขับร้องสรภัญญะในปีนี้ของพวกเรานะคะทีมที่2ที่เข้าร่วมแข่งขันนั้นนะคะจะเป็นทีมเพชรใสค่ะซึ่งทีมเพชรใสก็ได้เดินทางมาจาก อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดของพวกเรานะคะอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็คงจะได้รับชมการขับร้องสรภัญญะทำนองอีสานของทีมเพชรใสค่ะเรียนเชิญ